ทำไมคนทั้งโลกถึงยกให้เจ้าเครื่องจักรประหลาดนี้เป็นไพ่ตายใบสุดท้ายของวิศวกรจีน อย่าไปดูถูกความฟันหลอของมันนะจ๊ะ เห็นซี่ฟันมันดูไม่สมประกอบแบบนั้น แต่มันสามารถขยายพลังงานหลักร้อยตันให้ส่งออกไปแบบนิ่งๆ แถมไม่มีคำว่าติดกักหรือค้างให้เสียอารมณ์เลยสักนิด ถ้าพูดถึงเกียร์ลดรอบ reducer หลายคนคงนึกถึงเฟืองเขบี้ยวลากดินที่ขบกันจนฟันแตก แต่เจ้าสามวงแหวนตัวนี้มันเทพกว่านั้นเยอะ มันใช้ตรรกะแบบฝืนธรรมชาติ คือไม่ยอมให้ฟันซี่ไหนต้องรับกรรมคนเดียว ปกติเฟืองทั่วไปเวลารับแรงหนักๆ ภาระมันจะไปตกอยู่ที่ฟันแค่ซี่สองซี่ ถ้าแรงเยอะไปก็เปาะฟันหักเครื่องพังคาที่ทันที แต่เจ้าสามวงแหวนเนี่ยมันทำงานแบบสามประสานครับ จินตนาการเหมือนคนสามคนช่วยกันแบกหินยักษ์ สลับกันรับสลับกันส่ง ไม่มีใครต้องแบกจนหลังหัก เพราะมีเพื่อนช่วยแชร์น้ำหนักตลอดเวลา ผลคือมันแรงดีไม่มีตก แถมตัวเล็กพริกขี้หนูแต่แรงบิดมหาศาลขนาดเครื่องขุดเจาะเหมืองยังต้องกราบ ถ้าแรงยังไม่พอเหรอ วิศวกรจีนบอกก็ต่อเพิ่มอีกชั้นดิ พลังเพิ่มเป็นทวีคูณทันที แต่เดี๋ยวก่อน ยังมีของที่หลุดโลกกว่านั้นอีก คือน็อตที่หมุนได้สองทางในตัวเดียว ฟังดูขี้จุใช่ไหม แต่มันทำได้จริง หลักการคือพี่แกตัดเกลียวสวนทางกันไว้บนน็อตตัวเดียว แล้วใส่ตัวเมียประกบหัวท้าย ทีนี้ละความฮาเกิด ปกติน็อตทั่วไปเจอเครื่องสั่นแรงๆ มันจะหลวมหลุดใช่ไหม แต่อันนี้ไม่ใช่ ยิ่งสั่นจนตัวเมียตัวหนึ่งจะหลุด มันดันไปสะกิดอีกตัวให้หมุนรัดแน่นขึ้นกว่าเดิมอีก ฟังดูเหมือนนวัตกรรมจากสวรรค์เลยใช่ปะ แล้วคำถามคือ ในเมื่อมันฉลาดขนาดนี้ทำไมไม่ใช้กันทั้งโลกล่ะ คำตอบสั้นๆเลยครับ คือดูแลยากชิบ 1. ความเป๊ะต้องระดับเทพ ถ้าเกลียวสองด้านเพี้ยนแค่นิดเดียวแรงกระทบจะเละเทะทันที 2. หาอะไหล่ยาก มาตรฐานสากลไม่มี ใครทำใครใช้ ซ่อมทีร้องไห้หนักมาก 3. การใช้งานจริงมันวุ่นวาย หน้างานจริงช่างเขาเน้นอะไรที่ธรรมดาแต่ชัวร์ซ่อมง่ายตรวจสอบง่ายมากกว่าอะไรที่ดูล้ำแต่พังทีซ่อมยาวๆ บทเรียนนี้สอนให้รู้ว่าปรัชญาของวิศวกรไม่ใช่การหาอะไรที่ฉลาดที่สุด แต่คือการหาว่าท่ามกลางความร้อนแรงสั่นสะเทือนและฝุ่นโคลนหน้างาน ใครอึดและไว้ใจได้มากที่สุดคนนั้นแหละคือผู้ชนะตัวจริง